สวัสดี <laughs> สวัสดีชาวโลกครับ วันนี้มาทำอะไร วันนี้ไม่ได้มา เอ่อ อะไรอ่ะ ไม่ได้มาไอ้นี่เนาะ รีวิวอะไร ไม่ได้ว่ารีวิวหูฟังใหม่ แต่ว่ารีวิวการเคลมหูฟัง <laughs> นะ ไม่เรียกว่ารีวิวหรอก เรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ มาเล่าประสบการณ์การเคลมหูฟังนะ ของ soundcore นะฮะ ตัวนี้นะ มันเอ่อมาส่งที่บ้านเราอะว่า อะไรอ่ะ เมื่อวานเนาะ <laughs> คือเออไม่ใช่เมื่อวานดิวันวันเดียวกับที่ไอตัว อาร์ หกสิบ ไอ มาส่ง นั่นแหละ ก็คือมันก็มีมาอีกกล่องหนึ่ง เราก็เอ๊ะ อะไรเนี่ย ไม่ได้สั่งอะไรมาเพิ่มไงคือเราเคลมจนเราลืมไปแล้วอะว่ามันจะส่งมาให้ คือแบบเออเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแล้วกันว่ามัน มันเป็นยังไงบ้างนะ นี่ เอาจริงๆ เราแกะใช้ไปแล้ว <laughs> แกะออกมาลองแล้ว แต่ว่าทำเป็นใส่ซองให้เหมือนเดิมนะ ดึงซองออกก่อน <laughs> นะ นี่ soundcore อาร์ ห้าสิบ ไอ เอ็น ซี นะครับ <laughs> ตัวเป็นตัว เอ่อ อะไรอะที่เราแบบว่า ตอนมันออกมาใหม่ๆใช่ไหม เราก็ซื้อมาคนแรกๆ โดยไปสั่งจากร้าน Official แหละของ Anker แต่เป็นของประเทศจีนไง เออ แล้วมันก็ส่งมา ก็คือ เออสั่งใน Lazada อืม ทีนี้ เอ่อ อะไรอ่ะ มันมีปัญหา คือตอนแรกที่มันมาปุ๊บเนี่ย ผมก็เชียร์ให้คนซื้อแบบ เพราะมันดี ก็เลยแบบว่าทำคลิปแล้วก็เชียร์นะ แบบว่าใคร อ่า พอรู้สึกว่ามันคุ้มอ่ะ อืม กลายเป็นว่ารู้สึกว่าไอ้รุ่นเนี้ย มันจะมีปัญหากันหลายคน หลายคนเจอว่ามัน แบตเสื่อมข้างหนึ่ง เออผมก็เจอ เจอตอนประมาณเดือนแปดเดือนเก้ามั้งจากการใช้งาน อืม ซึ่ง มันไม่มีทางรู้อะจนกว่าเราจะใช้งานมันไปเยอะๆหน่อยอะถึงจะรู้ว่าอ๋อรุ่นนี้มันมีปัญหาหรือเปล่า แต่จริงๆไอ้เรื่องแบตเสื่อมข้างหนึ่งเนี่ย ผมว่ามันมี มือหูฟังที่เป็นกันเยอะนะ ขนาด AirPods ยังเป็นเลย เออใช้ไปปีหนึ่งก็เสื่อมแล้วข้างหนึ่งอะไรเงี้ย อืมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นที่อะไร แต่กำลังคิดอยู่ว่าอาจจะเป็นที่ การชาร์จ คือการชาร์จสาย เออเราใช้สายชาร์จชาร์จเข้าไปที่กล่อง แล้วมันก็มีตัวหูฟังอยู่ในเคสใช่ไหม บางทีอ่ะมันอาจจะ ไฟเกินไฟอะไรอย่างเงี้ย คือเราไม่รู้หรอก เราก็เลยตอนนี้กำลังทดลองใหม่ ก็คือทดลองว่า อะไรอ่ะ เอ่อใช้ เออพอตอนจะชาร์จใช่ไหม เราจะเอาหูฟังออก เอาแต่กล่อง เอาแต่เคสมันไปชาร์จ อืม แล้วก็จะชาร์จหูฟังเราจะชาร์จกับเคสเท่านั้น คือจะไม่มี ไปละ เสียงท่อเสียงท่อพี่เขาดังมาก <laughs> นะ เมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะ ถึงอะไรวะ ก็เออนั่นแหละก็คืออะไรอ่ะตอนนี้ก็คือชาร์จหูฟังเนี่ยจะเอาหูฟังชาร์จกับเคสเท่านั้นจะไม่แบบว่ามีการเอาใส่หูฟังลงกล่องมันใช่ไหมแล้วเอาไปเสียบกับสายชาร์จแต่จะไม่ทำละ กำลังลองดูว่ามันอาจจะเป็น ถ้าทำอย่างเงี้ยมันน่าจะทำให้หูฟังเราแบตไม่เสื่อมเร็วหรือเปล่าเออ กำลังคิดอยู่ <laughs> เพราะว่าเอออะไรอะถ้าชาร์จกับเคสใช่ไหมมันก็จะทำให้แบบ มันไฟมันไม่เกินแน่ๆเพราะเคสมันก็ปล่อยมาเท่าที่มันแบบว่าจำกัดเอาไว้แต่การใช้พวกหัวชาร์จชาร์จเร็ว พวกที่เราใช้มือถือตอนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นหัวชาร์จเร็วกันหมดแล้วใช่ไหม นั่นแหละมันเสียบเข้าไปอ่ะ อาจจะทำให้อะไรอ่ะ อ่าตัว หูฟังมีปัญหาเพราะเนี่ย ผมจะบอกว่า ข้างกล่องเนี่ย เห็นนะ มันมีบอกเลยนะว่าห้ามใช้หัวชาร์จใหญ่ๆ <laughs> ไอ้ไอ้ใหญ่ๆคือหัวชาร์จเร็วมันให้ใช้แค่หัวชาร์จเอ่อ อะไรไม่เกินห้าวัตต์นั่นเองนะฮะ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ถึงห้าวัตต์อ่ะ คือมันให้ใช้อ่ะหัวหัวชาร์จกำลังต่ำซึ่งมันยากมากแต่ว่า เออเราลองมาคิดกันดูก็คือ เคสไอ้กล่องกล่องกล่องหูฟังเนี่ยใครเคยเจอว่าแบตกล่องหูฟังเสื่อมมั่งไม่มีเนาะแทบจะไม่มีหรือผมว่าไม่น่าจะมีใครเคยเจอแต่ว่า เออตัวหูฟังอ่ะ แบตเสื่อมอ่ะเจอกันบ่อยเนาะ ก็เลยคิดเอาเองว่าถ้างั้นเราไม่ต้องใส่หูฟังไว้ในกล่องตอนที่เราเอากล่องมันไปชาร์จอ่ะ มันน่าจะช่วยได้เปล่า <laughs> นะ นะฮะใครใช้หูฟังแบบ True Wireless ก็ลองใช้วิธีนี้ดูนะคือ จะชาร์จชาร์จเคสอย่างเดียวไม่ต้องใส่หูฟังเข้าไปแล้วก็ค่อยเอาหูฟังใส่กล่องตอนที่แบบกล่องมันมีแบต เนาะ มาแกะ ไม่ต้องแกะก็ได้แต่เราจะเล่าให้ฟังว่าก็คือเอ่อไอตัวเนี้ยตั้งแต่ครั้งแรกที่แบบว่าอะไรอ่ะ มันมีปัญหาแบตเสื่อมใช่ไหมเราก็ทักไป เอ่อที่ในแอป Lazada ก็คือเข้าไปที่ร้านเทียบ ประวัติการซื้ออ่ะแล้วก็กดแชทแบบว่าทำเรื่องเคลมสินค้า เออก็คือ มันมีปัญหาตรงที่มันเป็นร้านจีนอ่ะแล้วการคุยมันทำให้แบบ มันไม่รู้เรื่องคุยยากแต่ตอนแรกๆอ่ะมันจะ เออบอกว่าให้เราทดสอบแบบอะไรนะเออเช็ดทำความสะอาดขั้วทองเหลืองอะไรแบบให้เรียบร้อยแบบลอง อะไรนะ คือมันจะมีวิธีการแก้ไขอะผมจำไม่ค่อยได้หรอกเออแต่ว่าก็คือประมาณนี้แหละมันจะสอนวิธีการแก้ไขมาให้ก่อนแล้วก็บอกว่าให้ลอง reset หูฟังดูนะอะไรเงี้ยเราก็ทำ อืม ทำมันก็ยังไม่หาย เราก็เลยแบบว่า ตอนนั้นก็ยังแบบเอออะไรขี้เกียจคุยกับมันรู้สึกมันคุยยากก็เลยแบบอืมปล่อยเรื่องไป แล้วผ่านมาสักประมาณปีกว่าๆคือต้องบอกว่าไอ้หูฟังตัวเก่า เดี๋ยวเราไปหยิบมาให้ดู เรามีสองตัวแล้ว ก็คือมีตัวเก่ากับตัวใหม่แป๊บหนึ่ง มาแล้วครับนะนี่ก็คืออันนี้ตัวเก่านะฮะตัวเก่า กล่อง ซึ่งเออหูฟังทุกตัวพอพอเราซื้อมาเราจะแกะกล่องให้มันแบบว่าเรียบร้อยนิดนึงคือแกะให้สวยๆอ่ะแล้วก็เก็บกล่องเอาไว้ทั้งหมดนะ อันนี้คือตัวเก่า ส่วนอันนี้คือตัวใหม่ที่เคลมมา <laughs> ที่เพิ่งของเคลมเพิ่งมานะ มีความแตกต่างอะไรกันบ้าง <laughs> เอ่อจะบอกว่าตัวเก่าเนี่ยมันเป็น made in China นะฮะ แล้วก็ตัวใหม่จะเป็น made in เวียดนาม ไม่รู้ <laughs> มันมีความแตกต่างกันบ้างวะอ่า เนี่ย เออมันเป็น made in China กับเวียดนามอ๋อไม่ใช่ด้านนี้นี่หว่า เออ นี่ อันนี้เวียดนาม อันใหม่ อันเก่า made in China เนาะ แล้วก็ <laughs> เออ นั่นแหละ เออ มัน มันมีความแตกต่างกันนิดหน่อยด้วยนะ แบบว่าตัวของ Made in China ตัวเก่าเนี่ย เราใส่เรารู้สึกว่ามัน เอ่อ ใส่สบายกว่า <laughs> ไอตัวใหม่เนี่ย มันรู้สึกเหมือนแบบ มันอึดอัดกว่านิดนึงอ่ะ ไม่รู้ทำไม ทั้งที่ไอ อ่าจุกหูฟังก็ขนาด M ธรรมดา ขนาดกลางธรรมดา เนาะ ก็เลยงงๆนะฮะ แต่ก็นั่นแหละ เรามาคุยกันเรื่อง เอ่อเคลมต่อ ก็คือตอนแรกเราช่วงที่มันแบตมันเสื่อมใหม่ๆใช่ไหมเราก็ทักไป แล้วก็บอกว่าอะไรนะ คือขอเคลมอ่ะมันเป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เสร็จแล้วมันคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง ผมก็เลยแบบไม่ไม่ได้สนใจอะไรมาก เพราะว่าตอนนั้นใช้อะไรว่า Redmi Buds หก Lite อยู่ ก็เลยแบบไม่ไม่ค่อยได้ใช้ไอ้ตัว soundcore แล้ว เออเราก็เลยแบบลืมๆไป จนวันหนึ่งเราก็อ่านใน อ่านในเพจ เอ่อกลุ่มหูฟังอ่ะ อ่ากลุ่มหูฟังว่าอะไรนะ อ่ามีคนเขาทำเรื่องเคลมไอของหูฟัง soundcore เหมือนกัน แล้วทีนี้ก็อะไรนะ เขาพูดว่า เออทาง ทางร้านน่ะทางแอปอ่ะ เออให้เอาหูฟังอ่ะ จุ่มน้ำทำลายอะไรอย่างเงี้ย คือแบบจุ่มน้ำอ่ะเพื่อให้แบบ เออเราเราก็ถ่ายวิดีโอส่งให้เขาดูว่าเราทำลายสินค้าแล้วนะ ก็คือเขาจะเคลมให้อะไรเงี้ย เออเหมือนก็มีพวกพี่แอดมินกลุ่มแบบผู้ดูแลกลุ่มอะไรพวกเนี้ยเขาก็บอกว่า ยี่ห้อเนี้ยเคลมเคลมเออง่าย ถ้าเกิดถึงขั้นตอนแบบว่าให้จุ่มน้ำนั้นเนี่ยก็คือได้เคลมแล้วชัวร์ประมาณนั้น เออ อะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยนึกขึ้นแล้วก็ลองไปเคลมใหม่ดูดีกว่า <laughs> นะ อืม แล้วก็เลยลองลองเอาไปเคลม เอกก็เลยแบบทักไปอีกรอบหนึ่งทีนี้ก็แบบว่า ทักไปแล้วก็เขาขอหลักฐานคือคือเขาก็แนะนำครั้งแรกคือ เราทักไปปุ๊บเขาจะแนะนำวิธีการ reset ก่อนไหมแบบทำความสะอาดไอ้พวกขั้วทองเหลืองก่อนไหมอะไรเงี้ย เราก็บอกว่าผมทำมาหมดแล้วทำทุกอย่างแล้วมันแล้วก็พูดไปประมาณว่าอะไรนะเราไม่ใช่เออมือใหม่หัดเล่นหูฟังนะคือแบบขั้นตอนทุกอย่างเราทำมาหมดแล้วอะไรเงี้ย เออเราก็เลยแบบ เออเขาก็เลยแบบอะไรนะ เอ่อขอข้อมูล เอ่อก็คือขอ serial number ซึ่งมันอยู่ที่ตรงกล่องเนาะ serial number อยู่ที่กล่องเราก็พอดีว่ายังมีอยู่ นะเพราะว่าไอ้ตรงตัวหูฟังเนี่ยรู้สึกมันจะไม่มีนะ serial number มีป่ะไม่รู้ อาจจะมีแต่มันแบบมันดูยากมากอะ อ๋อมีอยู่มีอยู่ นะฮะแต่ว่าก็คือที่กล่องอะมี ที่ตัวกล่องเนี่ยก็คือเขาให้เอ่อส่งไปให้เขานั่นแหละ แล้วก็ พอพูดคุยกันเสร็จเขาก็บอกว่าให้เราถ่ายคลิป แล้วก็เออเอาหูฟังแช่น้ำเนี่ย เราจะเอาคลิปขึ้นให้ดู ประมาณเนี้ย <laughs> ก็คือเอาหูฟังแช่น้ำใช่ไหม เอ่อทำลายแบบเออประมาณว่าให้ชัวร์ว่าเราไม่ได้แบบว่ามั่วแล้วจะเอาของชิ้นใหม่อะไรเงี้ยประมาณนี้ประมาณนั้น เออเสร็จแล้วก็ พอถึงขั้นตอนเนี้ยเราแล้วเขาก็บอกว่าเขาขอที่อยู่ซึ่งในแอปแชทของ Lazada Shopee อ่ะมันจะส่งที่อยู่ให้ไม่ได้เอออันนี้ เราก็เพิ่งรู้เหมือนกัน เนาะเพราะว่าเพิ่งเคยเคลม นะก็เลยแบบว่า เอ่อ ก็กรอกกรอกเสร็จมันก็บอกว่าอะไรอ่ะ คือมันไม่ยอมส่งเอ่อไอ ทางแชทอ่ะมันไม่ยอมส่งแบบที่อยู่ให้กับทางร้านไง เราก็เลยแคปรูปให้ดูแล้วก็ส่งไปให้ร้านแล้วร้านก็โอเคแบบว่าเดี๋ยวมันจะทำเรื่องเคลมแบบว่าภายใน ภายในห้าวันแบบเอออีกอีกห้าวันก็คือให้ทักไปใหม่ ทักไปหาใหม่ เราก็รอพอครบห้าวันปุ๊บเราก็ทักไปทักไปปุ๊บมันก็ เอออะไรอ่ะ คือมันเหมือนคนแอดมินอ่ะมันคนละคนกันรับรับเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเออเราแล้วมันก็ขอที่อยู่เราอีก <laughs> ซึ่งก็เออก็งงแบบว่าอะไรของมันเนี่ยเราก็บอกว่ามันส่งที่อยู่ทางแชทไม่ได้ เออเราก็เลยแบบว่าพิมพ์ที่อยู่อ่ะแล้วก็ส่งโดยแคปรูปส่งไปให้มัน อืม แล้วมันก็บอกว่า อะไรนะ เอ่อให้คุณรอประมาณห้าวันทำการคือมันพูดเหมือนเดิมเลยแต่แบบก็คือเป็นคนละคนกันนะ เออก็เลยแบบ เออก็รออะรออีกอะแบบว่าก็งงๆแล้วก็มีแบบเออพออีกห้าวันเราก็แบบทักไปอีก ทีนี้แบบว่าทำไมเออเคลมยุ่งยากจังครับอะไรเงี้ยคือแบบเรา มันเป็นคนคนจีนด้วยแหละมันคือมันก็ไม่ค่อยเข้าใจอะ เออแต่ว่าก็ก็คือเขาเขาเออมันก็พูดมาว่าคุณไม่ต้องกังวลแบบว่าอะไรอะเราจะจัดส่งสินค้าเคลมให้คุณอะไรแบบแน่นอนอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย เออเราก็รอจนเราลืมไปแล้วว่า ประมาณเดือนกว่าเนี่ยเออ และก็คือสั่ง อาร์ หกสิบ ไอ มาที่รีวิวไปตัวล่าสุดอะ มา อาร์ หกสิบ ไอ มาเสร็จปุ๊บก็มีเอ่อไอ ซองนี้ ซองนี้ตามมาอีกตัวหนึ่งเนาะตอนแรกเราก็เฮ้ยอะไรวะเนี่ยแต่มันแบบ เห็นเป็นกล่องแบบเออเห็นเป็นแบบทรงเหลี่ยมๆแล้วเฮ้ยหรือว่าของเคลมมันจะมาเออเราก็เลยแบบ พอเปิดดูก็เออใช่จริงด้วยแต่คือนานจนลืมอ่ะเดือนกว่ากว่ามันจะเออส่งมาให้อ่ะ ไม่รู้ทำไม <laughs> เนาะ แต่ก็โอเคอ่ะ <laughs> ได้มาแล้วประมาณนี้ นะ ได้ได้ประโยชน์ไหมจากการ เอ่อรีวิวการเคลมไม่ไม่เชิงรีวิวแค่มาเล่าประสบการณ์เฉยๆคือถ้าเกิดตอนเนี้ย ถ้าเราจะซื้อ เอ่อ อะไรอ่ะของพวกเนี้ยก็คือซื้อผ่าน ร้านศูนย์ไทยเท่านั้น ให้ให้มันเป็นร้านร้านในไทยอ่ะเพราะว่าเวลาเคลมมันจะได้คุยรู้เรื่องเออมันจะได้คุยแล้วไม่แบบแล้วไม่ต้องรอของนานมากอ่ะอืม เนาะแต่ก็ถือว่ามันก็ยังทำตามสัญญานะก็คือ <laughs> เขาบอกว่า รับประกันสิบแปดเดือน เนาะ ก็คือก็ยังได้นะแต่มีพี่คนหนึ่งในคอมเมนต์มาคอมเมนต์ในไอตัว ที่รีวิว soundcore อาร์ หกสิบ ไอ ตัวล่าสุดอะ เขามาคอมเมนต์ว่าเขาไปซื้อในห้างแล้วแบบว่า เอ่อ ทางห้างร้านร้านในห้างก็บอกว่า อะไรนะ เออรับประกันปีครึ่งก็คือสิบแปดเดือนใช่ไหม พอเขาใช้ไปประมาณหนึ่งปีสองเดือนมันมีอาการเหมือนของผมนี่แหละก็คือเอ่อหูฟังข้างหนึ่ง อะไรวะ แบตเสื่อมก็เลยไปที่ร้าน สรุปเขาบอกว่ารับประกันแค่ปีเดียว เออแต่เออแล้วเขาก็ก็คือ เนี่ยเดี๋ยวขึ้นคอมเมนต์เอ๊ะไม่ไม่ต้องขึ้นคอมเมนต์อะลองไปอ่านดูก็ได้แบบว่าพี่เขามาคอมเมนต์ก็คือ ผมไม่รู้ว่าร้านอะไรนะที่เขาไปซื้อน่าจะเป็นพวกบานาน่าหรือว่าพวกร้านไอทีในห้างที่เป็นร้านดังๆไปแต่ก็คือนั่นแหละ อืมมันไม่ใช่ร้านทางศูนย์ไม่ใช่ร้านของศูนย์โดยตรงไงซึ่งอันนี้เราก็ไม่รู้ว่า ยังไง <laughs> เออแต่ถ้าซื้อเดี๋ยวนี้ผมซื้อไอ้พวกเนี้ยผมจะไม่ค่อยไปซื้อที่ร้านอ่ะมัน มันมีร้าน Official ของศูนย์โดยตรงมันเปิดในแอป เราก็ซื้อในแอป มันก็ ก็โอเคมั้ง <laughs> เออ ผมว่าโอเคกว่า มันเคลมง่ายด้วย หมายถึงว่า อะไรอะอย่างภายใน สิบห้า วันเนี่ย ถ้าเกิดสมมติว่าเราซื้อในแอปใช่ไหม ร้านมออย่างเงี้ย ถ้าภายใน สิบห้า วันมีปัญหาคือเรากดกดคืนของคืนเงินได้เลย โดยไม่ต้องคุยด้วยซ้ำอะเออ มันจะคืนเงินเข้าแอปมาเลย เพียงเพียงแต่ว่าถ้ามันเกิน สิบห้า วันไปแล้วก็คือก็ตามประกันที่เขาบอกก็ สิบแปด เดือนก็คือต้องคุยกับแชทเขาอะ ซึ่ง ก็แนะนำว่าให้ซื้อร้านไทยแล้วกันนะฮะ นะ ส่วนตัวนี้ เรา คิดว่าอาจจะขาย <laughs> เพราะว่าเรามี เอ่อ เราใช้ Oppo อยู่แล้วไง Oppo Enco Air สี่ เนาะ ตัวนั้นมันฟังสบายสำหรับเรา เราไม่ค่อยชอบเบสหนักๆขนาดนี้ แต่มันสามารถลดเบสได้นะ เพียงสำหรับใครที่ไม่ชอบเพียงแต่ว่า เอ่อ เสียง Oppo มันดีกว่า เราก็เลยจะใช้ Oppo <laughs> นะ ตัวนี้เดี๋ยวผมว่าจะลงขาย ไม่รู้ขายเท่าไหร่ดี นะฮะ เดี๋ยวใครอยากได้ก็คือดู คอมเมนต์ปักหมุดแล้วก็อะไร ใน description แล้วกัน เดี๋ยวเราทิ้งไลน์ถ้าขายแล้วก็จะบอกว่าขายไปแล้วแล้วกันนะฮะ หรือใครอยากได้รุ่นนี้นะ ก็เดี๋ยวทิ้งพิกัดสั่งซื้อไว้ให้ ซึ่งจะทิ้งพิกัดร้านไทยเท่านั้น <laughs> ซื้อจากร้านไทยเท่านั้น มันก็ยังเป็นตัวที่คุ้มอยู่นะ ซึ่งตอนนี้มันลดราคาลงมาเยอะแล้วนะ เมื่อก่อน ตอนมันออกมาใหม่ๆอ่ะ มันเท่าไหร่วะ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าใช่ไหม ตอนนี้ถ้าเราซื้ออ่ะ ห้าร้อยกว่าๆเอง อืม ถือว่าคุ้มแล้วอ่ะ ในตัวห้าร้อยกว่าๆ ใครชอบแบบ สายเบสอะไรอย่างเงี้ย อืม มันได้นี่ด้วย ผมชอบที่ดีไซน์มัน ดีไซน์มันสวย <laughs> เออ นะ ประมาณนี้ครับ มาบอกเล่าการ เคลมประสบการณ์การเคลมสินค้า <laughs> นะ พยายามซื้อมานะ หูฟังทุกตัวเก็บกล่องหรือมือถือก็ได้ เดี๋ยวนี้มือถือผมก็ไม่ค่อยซื้อในห้างนะ ก็ซื้อผ่าน เออร้าน Official ร้านมอที่ในแอป Shopee Lazada เหมือน อืม เหมือนกันนะ คือไม่ เราไม่กลัวว่าเขาจะขายของปลอมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันเป็นร้านมออ่ะ อืม ร้านมอมันของแท้อยู่แล้ว แล้วภายใน สิบห้า วันน่ะ ถ้ามันมีปัญหาเราคืนกันได้เลย มันง่าย อืม นะ นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ลืมบอกอะไรปะ ไม่ลืมมั้ง <laughs> นะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกด subscribe ใบมะกรูดให้กันด้วยนะฮะ ไปละ บ๊ายบาย